ครับผมสวัสดีครับ สเตอร์คอล่าง สิบแปด ฟันตัวชุบแข็งของเข้าแล้วนะครับผม นี่นะครับ สนใจโทรมาสั่งได้เลยนะครับผมเหลือสามชิ้นนะครับชุดนี้ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วครับเพราะว่าผมสั่งมาน้อยครับรอบนี้ครับ นี่นะครับ งานอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่รับประกันคุณภาพ นี่นะครับ ที่อยู่ในเตานานที่สุดนะครับหนึ่งอาทิตย์เต็มนะครับ กับสเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมเริ่มจัดส่งให้แล้วนะครับผมพี่ท่านใดสนใจก็โทรมาสั่งได้ครับ พร้อมส่งเต็มกำลังเต็มที่ ปีใหม่นะครับผมเริ่มส่งประมาณวันที่ สิบครับ ถ้าหมดล็อกนี้นะครับผมแต่ก็ของจะไม่ขาดอีกนะครับ จะมีมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ตัวละ หกร้อยบาทนะครับตัวชุบแข็งส่วนตัวไม่ชุบแข็งห้าร้อยบาทครับราคารวมส่งเก็บปลายทางนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ